โอเคครับผมนะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมนะก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนะครับทุกคนนะที่มีชื่อว่า Plants Vs Zombies ภาคสองกันนั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้โหซึ่งก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนี้กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งเราก็เออจะมาเฮ้ยทุกคนมันเริ่มเยอะเกินไปได้อะไรเนี่ยเออเออเยี่ยมแม่งแม่งแม่งไม่คืนเด้งหน้านู่นหน้านี้เยอะกันชิบหายนะเออซึ่งก็ในวันนี้ในเนี่ย ทุกคนลิ้นผมแม่งไอ้เหี้ยแม่ง ลิ้นผมแม่งชอบแบบมันคือแบบกระดกคำอะเออทุกคนนะเออนะซึ่งก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นในเกมนี้กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งเราก็จะมาตามต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่เราเล่นไปถึงในเลเวลที่สิบแปดเนาะซึ่งก็ในวันนี้นะครับในเลเวลที่สิบเก้านะครับผมเราก็จะได้ไอตัวนี้มานะครับถ้าเราเล่นเออชนะนะเออนะซึ่งนี้ครับมันเป็นตัวสตันเนียนะเออนะซึ่งก็ไปเล่นกันเลยฮะปะ
A few moments later.
เออทุกคนซึ่งก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูใน part ที่แล้วก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับเออนะซึ่งก็ไปเลยฮะโอเคมานะครับทุกคนซึ่งนี้ก็มากันแล้วนะครับซึ่งนี้ก็เป็นเออเป็นตัวละครนะที่ที่เออมันมีมาให้กันแล้วนะครับแต่ว่ามันโดนแช่แข็งซึ่งก็โอ้โหมันมีตัวละครที่มันเลือกให้เรากันด้วยนะครับผมนะซึ่งก็ กูจะเอาตัวอะไรไปอีกดีเนี่ยเอาโอ้โหทุกคนมันเลือกได้แบบมันแค่แบบมันสามตัวเองอ่ะเออ ซึ่งก็ โอเคนะครับเอามันแค่นี้แหละเนาะมันก็พอแล้วเออโอเคนะครับทุกคนมาซึ่งนี้ก็มานะครับ ready set plant นะฮะโอเคทุกคนซึ่งก็ก็ซึ่งก็เฮียดีเอาตัวนี้ไปนะครับตัว ทานตะวันเออจะเป็นตัวทานตะวันนะครับเออแม่งเอ้ยโอเคนะครับทุกคนซึ่งนี้ก็เงินนะครับน้อยกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งก็ซอมบี้นะมันมากันสองทางเลยว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยแป๊บหนึ่งเพื่อน โอเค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 แป๊บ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  อุ้ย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 ทุกคนมันกินไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้เวรเอ้ากูลืมว่ามัน โอ้เอาไปอืมกูผลักแม่งออกไปเลยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาทุกคนแม่งโดนแช่แข็งอีกอะเอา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 ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไอ้เหี้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนแม่งเริ่มต้นโคตรไม่ดีอะเออโอเคนะครับทุกคนแป๊บแป๊บแป๊บอุ้ยตื่นตื่นตื่นทำไมกูถึงเล่นได้แบบมันเชื่องช้าอะไรกันมันขนาดนี้นะ นี่แหละทุกคนลิ้นผมแม่งก็ปามานี่นะเออนะโอเคทุกคนซึ่งก็โอเค ถ้ามีตัวไอตัวฟามิงโก้นะครับให้เราเอาตัวนี้นะครับมันคือมันคือไอตัวที่แปลว่ามันคือปัดนะเออซึ่งก็โอเคนะครับทุกคน ปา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  โอเคโอเคนะครับทุกคนซึ่งในตอนนี้นะครับเออเงินเราก็แม่งเหลือแค่แบบเนี้ยดูทุกคนมันหนึ่งร้อย สามร้อยแล้วโอเคทุกคนมันก็ถือว่าเยอะกันใช้ได้นะเออซึ่งก็โอ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันกัดเออออกไปก็เต็มไปเลยเพื่อนแล้วก็โอเคนะครับไอ้ตรงนี้นะครับเป็นไอ้ซอมบี้อะไรเนี่ยทุกคนซึ่งอันนี้เท่าที่ผมจำได้นะครับมันจะสามารถไอ้ทะลุไอ้นั่นเรามากันได้เลยนะครับมันจะสามารถทะลุไอ้ ไอ้เนี่ยไปได้นะครับไอ้ตัวไอ้วอลนัทเราไปเนี่ยนะครับทุกคนใช่ป่ะ ใช่แหละ มันจะแบบมันทะลุกันเลยนะครับเบอร์ ใช่ป่ะอ้าวไอ้เหี้ยแม่งโดนแช่แข็งอุ้ยนั่นไงไอ้เหี้ยทุกคนดูโอ้โหเหี้ยมันเลื่อนเลยอ่ะโอ้ทุกคนไอ้เหี้ยโอเคเหี้ยเท่จัดโอ้ยโอ้ยทุกคนมันเท่อะไรล่ะมันมันมันจะมันจะฆ่าเรากันนะเว้ยเนี่ยมันคือแบบไอ้พวกซอมบี้เนี่ยเออโอเคทุกคนโอเคโอเคเพิ่มไอ้ตัวนี้ยิงกันไปนะครับเพิ่มตัวนี้ไปโอเคทุกคนโอเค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 โอ้โหทุกคนแม่งแม่งแม่งคือทุกคนแบบมันแช่แข็งแบบเยอะกันชิบหายนะครับดูโอเคทุกคนซึ่งในตอนนี้นะครับมันใกล้ที่จะเป็น Final Wave กันแล้วนะครับดูนะฮะเกมมันใกล้ที่จะจบกันแล้วนะครับโอเคนี่ครับผมนะเป็นอ่า Huge Wave กันแล้วนะครับผมโอเคซึ่งในตอนนี้เงินนะครับโอ้โหยี่สิบห้าบาทเนี่ยโอ้โหเหี้ยกูจะกูแม่งจะไปทำอะไรกันได้อะโอ้โหมึงดูแบบมึงดูเศรษฐกิจดีโอ้โหทุกคนแม่งโอ้โหโอเคนะครับโอเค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 นะครับข้างบนโอเคผมจะใช้นี้กันเลยนะครับมันคือมันคือไอไอใบเนี่ยทุกคนโอเคเอาไปนะปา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 เพื่อนโอเคนะครับยิงไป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 นะครับโอเคเฮ้ยทุกคนเยี่ยมเหลือน้อยจัดเลยว่ะเฮ้ยทุกคนทำไมทำไมมันง่ายจังวะเอ้าโอเคทุกคนไม่ได้ไม่ได้ที่จะแปลว่ามันจะมันจะ disrespect อะไรกันนะครับแต่ว่ามันแบบเนี่ยทุกคนมันน้อยมากเลยเฮ้ยเวอร์เกินโอเคทุกคนซึ่งนี้เหลือแค่แบบมันตัวเดียวกันแล้วนะครับดูเฮ้ยเฮ้ยกระกระจอกกระชอกโอเคทุกคนแม่งเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงกูจะเต้นแม่งไปที่ไอ้เหี้ยเอาไปเออโอเคไปนะครับเออโอเคช็อตกันไปอันนี้ชนะกันแล้วเนาะโอเคนะครับเอออย่างนั้นดีโอ้โหอันแน่อันแน่มันคือแบบมันคือมันคือการทำหน้ามันคือแปลว่าเก๊กนะครับดูเออเป็นไงแบบเออแม่งทำหน้าเก๊กชิบหายเลยเหี้ยโอเคมานะครับทุกคนซึ่งก็ถ้าพูดกันจริงๆกันแล้วนะครับซึ่งเราก็จะเล่นในในด่านแบบว่าในด่านธรรมดาเนี่ยนะครับมันก็มากันเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเราควรจะมาเปลี่ยนแบบไปเล่นใน map นู้นใน map นี้ไอ้คือการอื่นกันบ้างนะครับทุกคนแต่ว่าเนาะเออโอเคนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับเราเหมือนว่าจะมีอีเวนต์ด้วยนะครับมันเป็นอีเวนต์นี่นะครับทุกคนอีเวนต์ The Limited Time for Food Fight is on นะครับทุกคนซึ่งก็มันมันแปลว่าอะไรวะผมก็ไม่รู้นะครับเออเนาะซึ่งนี้เป็นอีเวนต์เนาะซึ่งมันดูเหมือนว่ามันจะเป็นเชฟนะฮะทุกคนเห็นว่าเป็นเชฟเนาะซึ่งเราก็จะไปลองเล่นกันดูนะเออนะไปเล่นกันเลยฮะอย่าให้ซอมบี้มาเหยียบไอ้ดอกไม้มันของคนนะครับนี่เห็นป่ะเป็นดอกไม้นะเออซึ่งนี้ก็เป็นเชฟนะฮะอุ้ยทุกคนมันคือเป็นแบบแบบว่ามันคลาสสิกกันเลยนี่หว่าเอ้าเฮ้ยมันเป็นทุกคนอันนี้อันนี้มันตัวอะไรมันตัวแบบมันตัวแบบใกล้ปะใช่ปะคือตัวอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะไอ้กูไม่รู้อีก โอ้ทุกคนโอ้โห what the fuck ซอมบี้อะไรอ่ะเอาทุกคนมันคือตัวลายักษ์ไก่หรือว่ามันคือตัวอะไรเนี่ยทุกคนมันยิ้มแป้นเลยเนี่ย เนี่ยดูเห็นว่ายิ้มแป้นเลยอ่ะ what เฮ้ยเพื่อนแล้วว่าโอ้อันนี้อะไรอีกเนี่ยคนโอ้โหทุกคนมันเป็น มันเป็นไอ้นี่นะครับดูมันเป็นไอไอหลุมศพเนี่ยทุกคนเห็นป่ะ มันเป็นไอหลุมศพนะครับมันมันทะลุทะลวงอย่างนี้อะไรกันไม่ได้เลยนะครับดู โอ้ my god โอ้ทุกคนชิบหายแล้วเฮ้ยไก่ยัดเคไก่ อ๋อ อ๋อทุกคนหรือว่าหรือว่าในอันนี้มันเป็นคือแบบมันคือไอตัวแท้งวะโอ้รู้แล้ว มันคือเป็นไอตัวแท้งนะครับโอเคโอเค มันไงอยากให้ซอมบี้มันคือมาเหยียบมันจะเหยียบเอาแล้วนะเอ้าเอ้าเอ้า อัน เอาข้างล่างโอเคโอเคเอาไปเอาไป เอาไปนะครับเอาไป โอเคเพื่อนโอเค เออผมว่าผมน่าจะเอาแบบมันคือมันคือคือเอาไอตัวแท้งมันมันคือมาวางตรงแบบ ตรงแบบมันไอ ไอแบบมันมันมันหน้าสุดนะครับไม่ใช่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 ตัวแท้งนี่มันคือไอตัวหนามเนี่ยทุกคนเออโอเคนะครับมาต่อยต่อยไปนะครับ อุ้ยทุกคนคือผมให้ไอมันคือมันคือไอดอกไม้กันไปเนี่ยนะครับดูเฮ้ยมันเป็นยังไงวะไอ้เหี้ยเออเล่นกูเล่นไม่เป็นเฮ้ยเฮ้ยเชฟไอสัตว์เชฟเฮ้ยทุกคนแป๊บอุ้ยทุกคนทำไม ทำไมทำไมไอตัวละครเราแบบมันน้อยจังเนี่ยเอาโอเคนะครับ โอเคนะครับทุกคนซึ่งก็ ตัวไอ้คือไอตัวละครเรามันน้อยกันจริงๆนะฮะเนี่ยดูโอเคนะครับปาปาปาไปเพื่อนโอ้โหมันเข้ามาแล้วว่ะ ชิบหายแล้ววัยรุ่น โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยผมขอตัวแท้งหน่อยเกมเกมขอตัวแท้งหน่อยโอเคทุกคน เชี่ยทุกคนมันไอตัวแท้งแบบของเราน้อยกันกันกันจริงๆนะเนี่ยเอา โอเคนะครับ ปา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  โอเคข้างบนข้างบนดูเหมือนว่าเราจะชิบหายกันจริงๆนะฮะ อันนี้ไม่รอดด้วยทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้ยากมากที่จะรอดนะครับ ดูโอ้โห ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย อ้าว อย่าให้ซอมบี้ คือแบบ อ่ะ โอ้โหกว่ากูแม่งจะได้คือแบบมันคือมันคือเล่นเกมใหม่นะครับกูเนี่ยแม่งต้องมาดูแบบมันคือมันคือไอโฆษณาเนี่ยนะทุกคนดู Shopee เนี่ย Shopee อะไรปี้ใครอะเอา นี่มาแล้วโอเคทุกคนเอ้ยอะไรเอ้ยโอเคมาสัตว์ มามึงมาแล้วกูไม่ยอมกันด้วยไงเนี่ยทุกคนเออนะแม่งคือแบบมันมันยอมคนกันแบบยากด้วยไงเออเนี่ยนะครับไม่ใช่ยอมคนดิเขาเรียกว่ายอมซอมบี้นะครับมันยากด้วยไงเออโอเคนะครับซึ่งก็ ผมก็สงสัยกันอยู่ดีนะครับว่า ทำไมนะครับ ทำไมไอ ไอเอามาข้างบนน่ะ มาข้างบนน่ะทีเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เออต่อยข้างหน้าโอเคโอเคโอเค โอ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนดูเนี่ยเห็นป่ะมันคือแบบว่ามันคือไอ้นี่นะครับทุกคนมันเป็นแบบว่ามันคือไอ้โลงศพเนี่ยทุกคนเห็นป่ะไม่ใช่โลงศพดิมันเป็นหลุมศพนะเออคือแบบเฮ้ยทุกคนมันหายเพียบเลยนะเนี่ยเออมาครับทุกคนนั้นอันอันนี้เป็น Final Wave กันแล้วนะครับดู โอเคเชี่ยทุกคนมันก็ไม่ได้ยากกันขนาดนั้นนะฮะแค่เรารู้แบบว่าเออมันรู้แบบมันคือมันคือไอตัวละครนั่นนะครับแล้วก็ ทำการเรียนรู้นะฮะจากอดีตนะครับที่โหดร้ายนะฮะหรือว่าเลวร้ายอะไรก็ช่างนะฮะโอเคนี่นะคนดูเป็นไงแม่งคำพูดสัตว์แม่งหล่อจัดเลยโอเคทุกคนไป เฮ้ยเต้งเต้งโอ้โหทุกคนมันคือตัวอะไรวะไอ้มันคือมันคือมันคือไอตัวเหี้ยเนี่ยหาทุกคนเห็นป่ะน่ารักชิบหายเนี่ยดูอ้าว เอาเอาเอาตายไหมน่ะ เออ เออฮะฮะอะไรอ่ะ เอออ่ะ เนี่ย ได้ได้ยัง มันคนได้แล้วนะเว้ย อ้าว อ้าว ยังไง โอ้ยเหี้ยโคตรนานเลยไม่กว่าจะไอ้นั่น แล้วกูแม่งก็นึกว่าเกมแบบมันคือบั๊กเว้ย โอเคนะครับ เลือกได้สามใช่ปะ มันมันคือมีตัวอะไรบ้างฮะ หนึ่งแค่เนี้ย มันคือมันคือไอตัว เออสิบฟักทองนะครับ และมันคือแล้วก็แบบมันคือไอตัวยิ้มเนาะ อย่างนี้เหรอเฮ้ยน้อยไปป่ะเว้ยเฮ้ยจ้าเนี่ยสัตว์เฮ้ย โอเคทุกคนซึ่งก็ โอ้ YouTube เอ้ย โฆษณาโฆษณาว่ะทุกคนเยี่ยแม่งแย่ว่ะเฮ้ยโอเคนะครับทุกคนซึ่งก็นี่แหละนะครับซึ่งก็สำหรับใครครับผมนะที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันเนาะซึ่งก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนซึ่งก็นั่นแหละเนาะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้ผมก็มันทำทำเหนื่อยกันมากนะเออทุกคนแล้วก็นั่นแหละนะฮะ บ๊ายบายครับทุกคนกดติดตามกันด้วยนะเออ